การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีเต้นแอโรบิก การเต้นแอโรบิกเป็นการออกกำลังกายที่นำท่ากายบริหาร การเต้นรำ การเคลื่อนไหวพื้นฐานเช่น เดิน วิ่ง กระโดด มาผสมผสานกันเป็นท่าชุดเต้นไปตามจังหวะเพลง ควรเต้นแอโรบิก สามสิบถึงห้าสิบ นาทีให้ได้ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ จนถึงทุกวัน จึงจะส่งผลต่อสุขภาพ การออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกนั้น เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับประชาชนทั่วไป แต่ทั้งนี้ก็มีข้อห้าม หรือไม่ควรออกกำลังกายในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีปัญหาหรือบาดเจ็บบริเวณหลัง กระดูก ข้อ และกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกาย สอง ผู้ป่วยที่แพทย์ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบนี้ การเตรียมความพร้อม อุปกรณ์ การแต่งกาย และสภาพแวดล้อมในการเต้นแอโรบิก หนึ่ง รองเท้าและถุงเท้า เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่สุด เพื่อช่วยป้องกันการบาดเจ็บ ควรใช้รองเท้าที่ออกแบบไว้สำหรับการเต้นแอโรบิก ซึ่งช่วยลดแรงกระแทกในแนวดิ่ง แรงกดที่ส่วนต่างๆของเท้าและข้อเท้า ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ในแนวราบทุกทิศทาง สอง ชุดออกกำลังกาย ควรรัดกุม ง่ายต่อการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเต็มที่ ผ้าควรระบายความร้อนและซับเหงื่อได้ดี สถานที่อาจเป็นกลางแจ้งหรือในร่ม ควรมีการระบายอากาศที่ดี มีเนื้อที่ว่างพอสมควร ไม่มีสิ่งกีดขวาง พื้นที่เรียบแต่ไม่ลื่น สี่ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อให้ตรวจสอบความพร้อมของร่างกาย และขอคำปรึกษาก่อนเริ่มต้นเต้นในครั้งแรก เนื่องจากการเต้นแอโรบิกอาจเป็นการออกกำลังกายที่ถือว่าหนักเกินไปสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวบางโรค เช่น โรคหัวใจ หรือท่าบริหารบางท่าอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ เช่น ท่ากระโดดเมื่อข้อเข่าของท่านไม่แข็งแรง
ท่าที่หนึ่ง matching คือการย่ำเท้า เริ่มด้วยเท้าขวาก่อน สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สอง walk forward คือการเดินไปข้างหน้า เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สาม backward คือการเดินถอยหลัง พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สี่ step touch คือการก้าวแตะไปด้านข้างด้วยปลายเท้า เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่ห้า two step คือการก้าวชิดก้าวชิดสี่จังหวะไปด้านข้าง เริ่มด้วยด้านขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่หก leg curl คือการก้าวพับขาไปด้านหลัง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่เจ็ด knee up คือการก้าวยกเข่าขึ้นมาด้านหน้า เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่แปด Heel Touch คือการก้าวแตะไปด้านหน้าด้วยส้นเท้า เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่เก้า Easy Walk คือการก้าวเท้าไปด้านหน้าเป็นรูปตัว วี เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ท่าที่สิบ Side Tap คือการก้าวแตะไปด้านข้างด้วยปลายเท้า เริ่มด้วยเท้าขวา สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ข้อห้ามหรือข้อควรระวังในการเต้นแอโรบิก หนึ่ง ท่าอันตรายที่ไม่ควรนำมาใช้ ท่าที่เกี่ยวกับการย่อ ยืด กระตุกบริเวณหัวเข่า จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บตรงข้อ ทำให้เป็นข้อเสื่อม ท่าที่เกี่ยวกับกระดูกสันหลัง เช่น การบริหารหน้าอก ห้ามแอ่นหลัง มิฉะนั้นจะปวดหลังถาวร การบริหารหน้าอกที่ถูกต้องนั้นแขนควรตั้งขนานกับลำตัว ตั้งฉากกับหัวไหล่ หลีกเลี่ยงการหมุนข้อต่อเชื่อมกับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะคอ หรือข้อมือ ข้อเท้า ควรใช้วิธีเหยียด พับขึ้น พับลงมากกว่า อาการที่แสดงว่าควรหยุดออกกำลังกาย ในบางกรณีที่ร่างกายอ่อนแอลงไปชั่วคราว เช่น ภายหลังท้องเสีย หรืออดนอนจากการออกกำลังกายที่เคยทำอยู่ จะกลายเป็นหนักเกินไป ในกรณีเช่นนี้จะรู้สึกมีอาการต่อไปนี้อย่างเดียวหรือหลายอย่างรวมกัน คือ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยผิดธรรมดา สอง อาการใจสั่น สาม อาการหายใจขัดหรือหายใจไม่ทั่วท้อง สี่ อาการเวียนศีรษะ ห้า อาการคลื่นไส้ หก อาการหน้ามืด เจ็ด ชีพจรเร็วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาทีสำหรับผู้สูงอายุ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีสำหรับคนหนุ่มสาว เมื่อมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ต้องหยุดการออกกำลังกายทันที และลงนั่งพักหรือนอนราบจนหายเหนื่อย ประโยชน์ของการเต้นแอโรบิก การเต้นแอโรบิกอย่างเพียงพอและฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีผลดีต่อร่างกายดังนี้ หนึ่ง ระบบกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น สามารถเกร็งและคลายตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการทำงานที่สมดุล และทำให้รูปร่างสวยงามสมส่วนขึ้น ระบบกระดูก ทำให้ข้อต่อและระบบประสาทสั่งงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ระบบการไหลเวียนของโลหิต ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น การสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น หลอดเลือดต่างๆมีความยืดหยุ่นดีขึ้น นอกจากนี้ยังจะช่วยทำให้ชีพจรและความดันโลหิตกลับเข้าสู่สภาพปกติได้อีกด้วย สี่ ระบบการหายใจ ช่วยให้ทางเดินหายใจ ปอด และกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ห้า ระบบเผาผลาญอาหารในร่างกาย ช่วยเพิ่มอัตราความเร็วของขบวนการเผาผลาญอาหารให้กับพลังงานของร่างกาย หก ระบบควบคุม ช่วยทำให้ร่างกายปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ และระบบต่อมไร้ท่อ ทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนต่างๆออกมาเป็นอย่างปกติ เจ็ด การทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อและระบบประสาท ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท สำหรับผู้ที่เคร่งเครียดกับการทำงานหนัก แปด บุคลิก การเคลื่อนไหว การจัดระเบียบของร่างกาย ทำให้ควบคุมร่างกายได้ดีขึ้น ร่างกายโดยรวมมีความอ่อนตัว และเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้น ทำให้อารมณ์เบิกบาน และจิตใจแจ่มใส มีสง่าราศี เก้า ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งก่อให้เกิดความสุข เพราะว่าขณะออกกำลังกายอย่างมีความสุข ไร้การแข่งขัน จึงไม่มีความเครียด ซึ่งต่างกับการออกกำลังกายที่เน้นการแข่งขัน การออกกำลังกายที่เน้นการแข่งขัน ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีน ซึ่งก่อให้เกิดความเครียด